ขอกราบสวัสดีท่านอาจารย์จรุน และอาจารย์บุญญาพรค่ะ คลิปนี้เป็นอีกคลิปเสียงหนึ่งค่ะที่ภัทร์ณรินทร์จะ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้วิชาพลังจักรวาล บำบัด ยาย ค่ะ ยายอายุ แปดสิบสาม ปีค่ะ ยายชื่อยายตาคำ อธิยะ บ้านอยู่ทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนค่ะ ที่ได้บำบัดยายเพราะว่า อ่า รู้ข่าวว่ายายเนี่ย ล้ม ประมาณสี่วันได้ค่ะ แต่ไม่ได้ไปเยี่ยมแก พอไปเยี่ยมแกก็วันที่สี่แล้วอะค่ะ ไปกับญาติข้างบ้านอีกสามคน ไปถึงบ้านยายก็มีญาติญาติ หรือว่าเพื่อนบ้านยายก็มาเที่ยวหายายประมาณ สามสี่คนเหมือนกันนะคะ ก็เลย เข้าไปทัก ไปคุยกันทักทายทักถาม ถามว่ายายเป็นอะไร ตกบันไดหรือว่าอะไร ตอนแรกข่าว ข่าวรู้แต่ว่าตกบันไดเนาะก็เลยไม่แน่ใจ ก็เลยถามยายบอกว่ายายล้ม อ่า ที่บ้าน ล้ม ล้มฟุบอะค่ะ คือ ยายเขานั่งที่แหย่ง ทางเหนือเขาเรียกแหย่งเนาะ เป็น เป็นคล้ายๆโซฟาแต่เป็นไม้อะค่ะ แกล้มท่าไหนไม่ทราบ ถามยายก็อธิบายไม่ถูก เขา เขารู้ เขาไม่รู้ตัว เขารู้แต่ว่าล้ม ล้มท่าไหนไม่รู้ แล้วขาทำให้ขายายอะยกไม่ขึ้น เท้าก็กระดิกไม่ได้ค่ะ ก็เลยตะโกนเรียกวันที่ล้มวันแรกก็เขาก็เรียกตะโกนเรียกข้างๆบ้าน ข้างบ้านก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล หมอเอ็กซเรย์ให้แล้วกระดูกอะไรไม่มีปัญหา หมอให้กลับมาบ้านค่ะ ก็ให้ยามากิน วัน วันที่ไปเที่ยวหายาย ลองยายก็กระดิกเท้าพยายามกระดิกเท้าให้ดูนะคะ กระดิกไม่ได้ ขาพยายามยกก็ยกไม่ได้ ยายก็กลัวมากเลย กลัวจะเป็นอัมพฤกษ์กลัวเดินไม่ได้อะค่ะ อ่า ว่า อ่า วันที่ไปเที่ยวหายายก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป รักษา คิดว่าจะไปเยี่ยมเฉยๆ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ พระนรินทร์ยังเรียนอยู่ระดับหนึ่งถึงสี่อยู่เลยอะค่ะ แต่ว่าระดับหนึ่งถึงสี่นี่ก็ได้บำบัดยาย ยายคำทาธิไปคนหนึ่ง แล้วก็ได้มา บำบัดยาย ยายคำทาธิเสร็จวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ ที่ได้ไปบำบัด ยายตาคำอธิยะเนี่ยค่ะ ก็ ยังเรียนระดับหนึ่งถึงสี่ ก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะส่งพลัง แต่ว่าด้วยจิต จิตข้างในไม่รู้เป็นยังไงเรา อาอาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์บุญญาพรท่านเคยสอนนะคะว่า คนมีจิตจักรวาล จะรักไร้เงื่อนไขอะค่ะ ก็เลยเข้าไปนั่งใกล้ๆยายทั้งๆที่ ไม่ได้สนิทเนาะก็เอามือไปวาง ไปวางจับขายายเบาๆแต่ยังไม่ได้ส่งพลัง เพราะไม่ได้ตั้งใจจะรักษาก็ไปเที่ยวหาเฉยๆไปเยี่ยมเฉยๆประมาณนั้นนะคะ ลองเอามือจับยายเบาๆยายรู้สึกได้ยายสัมผัสได้ ด้วยเหตุเพราะอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าแต่ว่าที่จับเบาๆเนี่ยยังไม่ได้ส่งพลังอะไรสักอย่างเลยค่ะยายว่าเออตรงนั้นแหละหนูทำไมมันสู้ซ่าจังเลย มันเป็นอะไรเขาก็ถาม เราก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่ยายเขาก็พูดอยู่อย่างนั้นแหละ ซ้ำซ้ำซ้ำอย่างนั้นแหละนั่นแหละมันสู้ซ่าเออตรงนั้นแหละพอเราจับตรงไหนเขาก็บอกตรงนั้นสู้ซ่าพอเลื่อนลงมาอีกจุดหนึ่งเขาก็บอกตรงนั้นสู้ซ่ามันเป็นอะไร คือเลื่อนมาสามสี่ห้าจุดยายก็จะพูดอยู่อย่างนั้นนะคะโอ้ทำไมมันสู้ซ่ามันเป็นอะไรเหรอทำไมมันสู้ซ่า เราก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ ก็เลยคิดในใจว่า แสดงว่ายายคงจะรับพลังได้ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ส่งพลัง ก็เลย เอ่อก็เลยตั้งจิตอธิษฐานก็เลยว่า ในเมื่อยายรับพลังได้ก็จะขอรักษาเลยก็เลยบอกงั้นยายก็ทำใจนิ่งๆนะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งสติ อ่าทำสมาธินะก็เลยบอกยายอย่างนั้นนะคะ ก็เลยส่งพลังไปบำบัดส่งไปที่จักระ เจ็ดห้าสี่สามสองค่ะ สุดท้ายก็ส่งไปที่ขาแล้วก็เท้าที่กระดิกไม่ได้ขาที่ยกไม่ขึ้นนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ ให้แกนอน บอกยายนอนนอนพักเถอะไม่เป็นไรหรอกส่งพลังให้แล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น ก็นั่งคุยกันประมาณห้านาที อยู่ๆมันนึก นึกคือมันเหมือนมีอะไรมาสะกิดในใจอะค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรอยู่ๆมันมาสะกิดในใจว่าให้ยายลองยกขา ก็เลยเดินก็เลยเดินเข้าไปใกล้ยายถามว่าบอกยายเนาะว่ายายลองยกขาดูซิ ปรากฏว่ายายยกขาขึ้นได้ คือขึ้นได้จากตั้งฉากก็ขึ้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆทั้งสองข้างเลยสรุปแล้วยายยกขาได้สองข้าง อ่าญาติญาติที่ไปด้วยกันก็เฮกันเหมือนกองเชียร์เลย เฮกันใหญ่เลยบางคนที่ร้องไห้จนน้ำตาแตกเลยในความที่ว่าดีใจแล้วก็สงสารว่าเอ๊ะทำไมมันมันหายไวประมาณนั้นจากที่เท้ากระดิกไม่ได้ขายกไม่ขึ้นทำไมมันไวจังอะไรประมาณนั้นนะคะบางคนนี่ หัวเราะไปด้วยจนน้ำตาแตกบางคนก็ร้องไห้แบบดีใจแทนยายอะค่ะ วันที่สอง <coughs> เคสนี้รับพลังส่งพลังแค่เจ็ดวันนะคะวันที่ยี่สิบแปด ไปส่งพลังให้ยายอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าเท้ากระดิกได้ พอเท้ากระดิกได้อ่าพระนรินทร์ก็เลย ฝึกให้ยายลองเดินพยายามเดิน ยายบอกยายไม่กล้าเดินเพราะว่ากลัวล้มก็ ไม่เป็นไรก็เลยให้ยายประคองยายบอกว่ารับรองหนูไม่พายายล้มหนูจะประคองยายเดิน ยายก็ ลองเดินได้ประมาณสี่ห้าเก้า ก็เลยพามานั่ง วันที่ยี่สิบเก้าเดินได้เดินได้เองค่ะยายเดินได้เองจับฝาผนังฝึกเดินตามบริเวณบ้านค่ะ วันที่สามสิบเดินได้เยอะกว่าเดิมเดินเข้าห้องน้ำได้เองจับฝาผนังเดินค่ะทุกวันนี้ยาย เดินได้ดีค่ะแข็งแรงปกติดีค่ะยาย ก็เคสนี้ก็ดีใจแทนยายนะคะเพราะว่า ยายเหมือนกับว่าจิตตกเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ขายกไม่ขึ้นยาย สภาวะจิตของยายอะ ไม่ค่อยจะดีค่ะยาย เพราะว่ายายกลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกลัวเดินไม่ได้กลัว กลัวจะได้ไปอยู่กับลูกสาวเพราะว่าเขาไม่อยากไปอยู่กับลูกสาวเขาอยากอยู่บ้านตัวเองเขาเป็นห่วงบ้านนะคะ เคสนี้ก็ ก็ปาฏิหาริย์ค่ะ แต่ว่า ยังไม่ได้ถามอาจารย์เลยนะคะทุกวันนี้ว่า ยังไม่ทันได้ทรงพลังเลยเราแค่เอามือวางเบาๆที่ขา ยายแต่ทำไมยายสัมผัสได้ถึงพลังงานนะคะ ทุกวันนี้ยายสุขภาพดีก็ ขอภาวนาให้ยายอ่ะ ได้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลาน ตลอดไป สุดท้ายนี้เคสนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าแค่นี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ได้แต่ กราบขอบพระคุณอาจารย์จรุนและก็อาจารย์บุญญาพรค่ะที่ถ่ายทอดวิชานี้มา ให้แล้วก็ทุกวันนี้ส่วนตัวภัทรนรินทร์นี่ รู้สึกภูมิใจดีใจ เออเหมือนกับว่าเรามี มีสิ่งวิเศษอยู่ในมือค่ะ สามารถ เอ่อ สามารถ บำบัดคนได้เหมือนมีสิ่งวิเศษอยู่อยู่ในตัว สามารถช่วยคนได้ ให้คนหายเจ็บหายปวดได้ก็ ก็ภูมิใจระดับหนึ่งอะค่ะแต่ก็จะพยายามฝึกให้ดีกว่านี้ค่ะ <coughs> พยายาม อ่า ฟัง และเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ ฝึกทำตามที่ครูบาอาจารย์สอน จะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์จรูญและอาจารย์บุญญาพรค่ะ ที่ถ่ายทอดวิชานี้ให้มาค่ะ ด้วยรักและเคารพค่ะ